สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะมาทักทายเพื่อนๆนะคะ ด้วยเช้ามืดวันนี้นะคะ เราจะมาดูแปลงต่อกันนะคะ ว่ามีอะไรอยู่ในนั้นบ้างนะคะ แล้วก็มุมเกษตรก็ตั้งใจจะมา สำรวจหอยทากนะคะ ดูมีอะไรนะอึ่งอ่างนะคะ สำรวจหอยทาก เพราะว่า เมื่อวานมุมเกษตร โดนหัวไม้ของมุมเกษตรเนี่ยโดนหอยทากกินไปนะคะ หอยทากเนี่ยเราต้องมาส่องตอนกลางคืนนะคะ หรือว่าไม่อย่างนั้นก็ต้องเป็นตอนเช้ามืดนะคะ ถึงจะเห็นนะคะ ถ้าใครที่จะเอายามาพ่นก็ได้นะ แต่มุมเกษตรเนี่ย บางทีก็สงสารนะคะ ก็เลย อาศัยว่ามาเก็บเอา เก็บแล้วก็ เอาไปทิ้งไกลๆเลยนะคะ จะบี้ก็สงสารนะไม่กล้า ก็อาศัย เก็บแล้วก็โยนทิ้งนะคะ ไม่มีนะคะ ตอนนั้นเยอะมากนะคะ ตอนนั้นเยอะ แต่ว่า ตอนนั้นนะข้างๆตรงนี้จะเป็น มุมเกษตรจะวางเป็นพวกไม้เพาะเมล็ด แล้วก็มีหญ้าแซมๆขึ้นมาช่วงฤดูฝนที่ผ่านมานี่ไง ตัวหนึ่ง เก็บข้ามกำเก็บทิ้งไปเลยนะคะ เก็บทิ้งไปเลย เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะเดินเข้ามาที่แปลงต่อเนาะ ตอนนั้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นรกๆหน่อยนะคะ ช่วงฤดูฝนนะคะ แล้วก็หอยทากเข้ามาเยอะมาก ทีนี้พอมุมเกษตรเคลียร์นะคะ ถางไปนะคะ หอยทากก็ลดลงนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ ก็ยังมีอยู่นะคะ ชอบมาแทะไม้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู เนี่ย ฝักเมล็ดนะคะ โดนกินไปครึ่งหนึ่งนะคะ หอยทากอ่ะเขาชอบกินอะไรอ่อนๆอ่ะ อย่างพวก ยอดอ่อนๆ กับพวกฝักเมล็ดนะ หอยทากจะชอบมาก แล้วยิ่งพวกรีบูเทีย พวกซันคอรีบูเทียแบบเนี้ย พวกสตรอเบอรี่เนี่ย หอยทากชอบ เขาแทะทีนึงนี่หมดเป็นครึ่งหัวเลยนะ แต่พวกหนามๆแบบนี้เนี่ย หอยทากไม่กล้ากินนะคะ แล้วก็อย่างพวกตุ่มดอกอะ หอยทากก็ชอบนะคะ นี่ไง เจอตัวการแล้ว จัดการทิ้งไปเลยนะคะ ไม่ต้อง มุมเกษตรจะโยนข้ามกำแพงไปเลย เพราะฝั่งโน้นเนี่ยจะเป็นป่าข้าวโพดนะคะ ไม่ใช่ป่าข้าวโพดเป็นอะไรนะ ป่าข้าวโพดมันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เป็นถนนแล้วก็มี สวนนะคะ ทิ้งไปฝั่งโน้น ถ้าจะให้ดีเนี่ยเราก็ควรที่จะ เขาเรียกว่าจัดการให้เด็ดขาดนะคะ แต่มุมเกษตรนี่คือ ใจไม่แข็งพอนะคะ ก็ จะโยนทิ้งไปก่อน ดูสิเอียง เราต้องขยันมาเดินเช็คนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย เขาจะกัดกินหัวไม้ของเรานะคะ ทำให้เรา หัวไม้เสียหายนะคะ พวกนี้จะเป็นไม้กราฟนะคะ ที่ เพิ่งจะกราฟได้ไม่นานนะ เห็นไหมตรงนี้เขาโดนกินหัวนี้นะคะ แหว่งไปครึ่งหนึ่งเลย พวกไม้รากตัวเองอาจจะอยู่บนโต๊ะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ เดี๋ยวขอวนอีกรอบนึงสิ เผื่อเขาจะลอดสายตานะคะ หอยทาก เจออยู่แค่2ตัวนะวันนี้ อิชินอฟบานนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นรหัสอะไร ดอกออกสีเหลืองๆส้มๆนะคะ วันนี้พระจันทร์สวยนะ วันนี้พระจันทร์สวยมาก พระจันทร์เต็มดวง จะออกมาตอนกลางคืนต้องระวังนิดนึงนะคะ แมงป่องเอ้ยตะขาบเอ้ยนะคะ พวกไม้รากตัวเองจะไม่มีปัญหา เพราะว่าเขาอยู่บนโต๊ะนะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ โอเค โอ้ เมื่อวานมุมเกษตร ชำริบอะไรนะ วันก่อนที่ทำคลิปชำ เนี่ย อะไรนะ เปเลสเกียไว้นะคะ เปเลสเกียเนี่ยหอยทากก็ชอบเหมือนกันนะคะ ชอบกินยอด มาเช็คนิดหนึ่งนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะ เรามาดูโซน โอพันเทียกินผลกินใบสิ ไม่มีนะคะ มุมเกษตรจะพยายามมาเดินนะคะ ช่วง ตอนเช้าๆนะคะ ไม่อย่างนั้นก็จะเป็นช่วงกลางคืนนะคะ เพราะว่า ถ้าเราได้เดินเช็คเนี่ย คือเราจะช่วยเขาได้บ้างนะคะ แต่ถ้าเราไม่เช็คเลยอะไรอย่างเงี้ย หอยทากอาจจะมีไม่เยอะก็จริง แต่ วันละ 2-3 ตัว 4-5 ตัวอะไรอย่างเงี้ย ไม้ของเราก็จะเสียหายไปเยอะเลยนะคะ มุมเกษตรไม่ค่อยได้ใส่ใจคลื่นสมองเลยนะคะ พอมาส่องไฟแล้วแบบ เห็นชัดเจน <laughs> เขาโตขึ้นแล้วเนาะ ปกติไม่ได้ใส่ใจเลย ทำไมคลื่นสมองต้นนี้นี่หนามเขาสวยจัง แล้วก็แปลกด้วยนะ แปลกด้วย ผิวเขาก็จะออกเป็นสีฟ้าๆเนาะ แปลกกว่าเพื่อนนะคะ มุมเกษตรไม่ค่อยได้ใส่ใจหรอก ปกติก็มองผ่านๆเนาะ แต่พอวันนี้มาส่องไฟแล้วแบบเห็นเขาชัดเจนนะคะ สวยสวย โอเค เรามา ดูแค่นี้ก่อนนะ มีแค่นี้แหละนะคะ มีไม่เยอะ มาส่องง่ายๆนะ ต้นนี้เหมือนจะเป็น L33 นะ จำไม่ได้ เขียนแท็กก็หายจางหมดเลยนะคะ ใช้ปากกาเมจิกนะ แป๊บๆเขาก็จางนะคะ มีหน่อละ เดี๋ยวจะได้กราฟแล้ว สำคัญคือ จะต้อง ขุนตอให้อ้วนๆนะคะ ตอนนี้ตอโตไม่ทันเลยนะ เดี๋ยวบานมุมเกษตรจะถ่ายคลิปให้ดู น่าจะเป็น L33 นะคะ โอเค พาเพื่อนๆมา ดูหอยทากนะคะ ตอนเช้าๆกับมุมเกษตรแค่นี้ก่อนนะ ที่จริง2ต้นนี้เป็นไม้นำเข้านะ ไม้นำเข้าน่าจะรอดแล้วแหละ เป็นอีก2ต้นที่แบบ เหมือนเขาจะรอดนะ มีหนามใหม่โผล่มาละ ตอนนั้นก็ทำท่าจะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะ มุมเกษตรก็ เอาออกมา จัดการระบบรากตั้งหลายรอบนะคะ ตอนนี้เหมือนจะรอดแล้ว ไม่รู้รอดจริงหรือเปล่าเนี่ย เขาโผล่มาเต็ม ขอให้รอดเถอะ <laughs> เพราะว่า เสียกับไม้นำเข้าเยอะนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนแม่พันธุ์นะคะ เฟอร์โลต้นใหญ่ โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ เราเจอกันแค่นี้ก่อน เดี๋ยวยังไง ถ้าเขาบานเนี่ยมุมเกษตรจะ มาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ ถ้าเป็น L33 เนี่ยดอกเขาจะใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นสีชมพูนะคะ ลักษณะกลีบเขาเหมือนโบตันเลยนะคะ ยังไงเช้านี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนเนาะ กับเช้าที่สดใสกับพระจันทร์ กลมเด่นลอยอยู่บนฟ้านะคะ เราลากันไปก่อนเนาะ เดี๋ยวยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ